ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมมื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาเก็บเห็ดกับยายไผ่ครับมื้อนี้มากับยายไผ่เสือบักแกลงฉายาของเรานะครับมาฮอดนี่เราพ่อเห็ดดอกหนึงครับพี่น้องผม หึสองดอกบ่แน่เราว่าเห็ดสองดอกพี่น้องเห็ดหยังล่ะแนวนี่คือแหล่ว่าแม่นเจ้าของแถบาดนี่
การนี้เราเก็บเอาอยู่ดงสุกๆกับพวกพระอาจารย์
หึ เห็ดหยังล่ะแนวนี่
เฮ็ดข้ามเฮ็ด
โอ้แบบแหล่เลยครับพี่น้องผม
นะนี่เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดก็เห็นเห็ดอันนี้สิเก็บให้เบิ่งนี่ เห็ดอีหยังล่ะนี่เห็ดเพิงเขากำ
นะ เห็ดเพิ่งเขากำครับยายไผ่ว่า
เห็ดเพิงเขากำพี่น้องนี่ดอกนึงนี่นี่นี่
พี่ดอกนึงครับแบบงามเลยครับพี่น้องผม
นี่ดอกนึงพี่น้อง นี่
แบบงามครับแบบงาม
ตัดขาไปให้มันเกิดใหม่เด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดพี่น้องยี่ดง นั่นงามงาม
ฉายาของเรานะครับยายไผ่เสือบักแกลงของเขานะครับ
เออ
อาถารุ่นถาติดตามเมื่อกี้ครับว่ามือนี่
ไปกับห้อยดินดูอยู่
ยายไผ่สิได้ พ่อได้แกงบ่พอจะได้เห็ดสองดอกครับพี่น้องพอจะเข้ามาหอด ถ้ารุ่นถ้าติดตามกันเบิ่งครับผม ครับผมมาพ่ออยู่นี่อีกครับพี่น้องผมบุ้ยดอกแบบงามครับพี่น้อง สองดอกครับ ดอกนี่ก็ยังนุ่มๆอยู่ครับพี่น้อง ดอกแบบงามเลยครับดอกนี้ยังน้อยๆอยู่ครับ ยังน้อยๆอยู่ครับ อุ้ยพี่ครับพี่น้องผมอีกดอกนึง เดี๋ยวพาพี่น้องมึงดอกใหญ่ซะก่อนเดี๋ยวจังมาเก็บเอาเนาะพี่น้องให้เพิ่นอยู่หันซะก่อน พี่ดอกแบบใหญ่เลยครับ เห็ดเขากำครับเห็ดเขากำดอกแบบใหญ่ครับบุ้ยอันนี้บ่ว่าจะเขากำนะครับพี่น้องผม แบบยักษ์ใหญ่นะครับดอกนี้แบบงามครับ ยังหนุ่มๆอยู่เลยครับดอกนี้ โอ้ยแบบสวยงามเลยครับ แบบสวยงามเลยดอกนี้เป็นสามดอกนะครับมองนี้ จังถาติดตามมึงอีกครับเดี๋ยวยายไผ่เห็นอีกแล้วครับไปถาเบิ้งน้ำเพิ่นครับผม ยายไผ่เห็นเห็ดพอทานใหญ่ครับพี่น้องอู้ยแบบใหญ่เลยครับ
เห็ดทานใหญ่ มาเท่าแท้พี่น้อง
แบบใหญ่นะครับ
น้องมาเก็บเห็ดทาน แบบดอกใหญ่เลยนี่นี่นี่โอ้ยมาเบิ่งขามันพี่น้อง
โอ
เคย้เห็นเห็ดทานใหญ่ผุนเอาไปหนึ่ง
ยแบบใหญ่ครับพี่น้องผม
หนึ่งแสบได้ยังงามอยู่นั่น
ดอกแบบใหญ่นะครับ
โอ้ยดอกแบบใหญ่เลย
ยายไผ่เสียไปหนึ่งครับพี่น้องอ่ะ
ไปหนึ่งเด้อผุน
ใส่เอาคุณระวางเราเห็นอยู่พี่อีกดอกหนึงครับพี่น้องผม ระวางเราเห็นอยู่พี่อีก ใส่เนาะ นี่ครับ เฮ็ดยังคะเนี่ย
ทาน นี่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่ดอกหนึ่งบักงามได้ห้องกระตูมห้องก็เกิด เห็นไหมนั่นผมเด้อเสียวเหินให้เบิ้ง โอ้ยแน่นเกิดไม่ผุ่นงามงามยังนมนมอยู่
น่า
ผุ่น สวยจังเลย
สิพ่อแกงแล้วครับ 3-4 ดอกกับพ่อแกงพี่น้องมันใหญ่เพื่อละ
ดอกใหญ่
ไป หารอมึงอีกครับกับยายไผ่ก็สิออกไปนี่แล้วครับโค้งโค้งโค้งออกไปแถวนี้ถ้าติดตามมึงครับว่ามื้อนี้สิพ่อแกงหน่อยหรือสิพ่อแกงใหญ่ถ้ารุ่นกันอีกครับผม ครับผมย่างอ้อมไปอ้อมมามาเจออยู่นี่อีกนะครับดอกหนึงแบบงามเลยครับพี่น้อง ดอกแบบใหญ่นะครับ แบบสวยงามเลยครับ เห็ดผึ้งเขากำครับบ้านเบาไก่เอื้อนแต่ว่าทางบ้านพี่น้อง จักสิเอื้อนเห็ดอีหยังเนาะครับเนาะเอื้อนคือกันบ่เนาะเอื้อนคือกันกับทางบ้านเบาไก่บ่เนาะ ดอกหนุ่มๆงามๆครับ ถ้าติดตามกันดีครับ พาพี่น้องเลาะไปอีกเทื่อใดพ่ออยากพ่อกินเนาะครับเนาะ ไปครับ ครับผมพี่น้องหมุนคำว่านี่มาพออยู่นี่อีกดอกหนึงครับเห็ดผึ้งเขากำสองดอกครับมาเห็นดอกเดียวบ่แมนเป็น
ดอกนึง
<laughs> นั่นหุ่นยายไผ่ก็เห็นอยู่หุ่นครับพี่น้องยายไผ่น้องโจคออยู่หุ่นเดี๋ยวเบาไก่เก็บเอานี่ก่อนพี่น้อง
มาเด้อเบาไก่มาทางนี้
โอ้เราเอิ่นเอาเบาไก่แล้วครับนั่นอีกดอกหนึงครับ เดี๋ยว เอาไปให้เราซะก่อนนะครับ หมู่คนก็มาหลายอยู่ครับห้องน้ำกลนเซลเซลทั้งหลังนะครับ ต่างคนต่างหานะครับ ต่างคนต่างหาเอิ่นใส่กันห้องหากัน
นี่ดอกนึงเบาไก่
นี่เอา
เบาไก่เบาไก่เบาไก่
ยายไผ่เอาอันคูมายายไผ่เอาคูมาตั้งเก็บถึกดอกเฮ็ดพี่น้อง
เออ
<laughs> เราบ่เห็นครับผู้เฒ่าเราบ่เห็น
ลมเลยบ่ นี่เบาไก่เบาไก่นี่ดอกนึงนี่มาเอาเบาไก่โคพาเลาะโคกันบก
พูนพูน นี่ครับ นี่เราเห็นอีก
นี่ ดอกงามงาม
ดอกแบบงามครับดอกใหญ่
นี่โอ้นี่ดอกนึงสอนอยู่นั่น
อ้าวสองดอกครับ นั่น
สองดอก
โอ้พี่ดอกมึงพี่ดอกนึงแม่มึงคอยเอาพี่ก่อน พี่น้อง บอกไก่ย่างไก่เฮ็ด ดีอยู่พูนมันครับ กลับไปเอาครับกลับไปเอา
ใช้แม่ห้างอยู่บ่
กลับไปเอาครับกลับไปเอา นี่ครับนี่
มันก่อนเลย
นั่นแบบงามๆครับแบบงามๆเลย แบบงามๆเลย นั่นแบบสวยงามมาก หาสิได้พ่อแกงแล้วครับก็ยายไผ่กะเขามาบ่ดนครับพึ่งเขามา
กินบ่เบิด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 พี่น้อง
กินบ่เบิดแล้วครับซ้ำนี้นะแต่ว่ากะกลัวสิออกเมื่อกะสิได้อีกบ่จักเนาะพี่น้องเนาะจังถ่าติดตามเบิ่งครับ ดอกนึงพี่น้องผม พี่
ใส่เบาไก่ใส่เบาไก่
พูดนี่
โอ้
ยายไผ่แลนมาแล้วครับเราย่านบ่ทัน
ยสมัครแล้ว นี่บ่โอ้ยมาดอกไงแท้อ้ายมางามแท้พี่น้องบ้านพี่น้องกินอยู่บ่แนวนี้ กินแล้วสิบ่ขาไปก่อนบ่
<laughs>
<laughs> โอ้ยเฮ็ดอีหยังพี่น้อง
ไปถ่าติดตามกันอีกครับ มีอยู่ครับพ่อได้เก็บได้เล่มอยู่ครับพ่อได้อยากได้กินอยู่ครับอีสานบ้านเบาไก่กับบ่อึดปานไหนนะครับกับพ่อได้อยากได้กินกันอยู่ ถ้าติดตามกันอีกครับ ครับผมพี่น้องมานี่มาพอเห็ดเขากำมูหนึ่งครับ หลายดอกอยู่ครับพี่น้องกำลังงามครับ กำลังสวยงามพูนพี่น้องผมดอกหนึ่งพูนครับ ดอกแบบใหญ่เลยครับ ดอกแบบใหญ่นี่ดอก ยังเป็นบาวหน่อยเห็ดเผิ่งเขากำนะครับบ้านเบาไก่เอื่น แบบสวยงามครับนี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับจึงจะเก็บหรือจะเก็บกองไว้บ่ คุณครับดอกหนึ่งคุณอยู่คุณอีกสองดอกครับ เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ซะก่อน หมู่คนกำลังฮ้องนำก้นมาหลายอยู่ครับ เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาแย่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปนำ ย้านเขาเจ้ามาหยาดครับพี่น้องผม <laughs> เก็บไปนำซะครับ นี่ครับ สามดอก มีแต่ดอกงามๆ นี่ครับพี่น้องผม เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ นี่ครับ อีกสองดอก เพิ่นสิลี้จั่งซี้นะครับ แบบงามครับ มีอีกบ่ เดี๋ยวบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเบิ่งดอกนะครับ แบบใหญ่ครับ ดอกนี้ นี่ครับ ตั้งจุกุอยู่นี่แบบใหญ่เลย ดอกแบบแน่นเลยครับพี่น้องผม อุ้ยเนี่ย ตกคอหักคอแงนไป นั่น แบบงามครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับ ครับ อยู่นี่อีกสองสามดอกครับพี่น้อง แบบงามครับ แบบสวยงามมาก ธรรมชาติอีสานบ้านบ่าวไก่นะครับ ก็พอได้อยากได้กินอยู่นะครับ ยามเห็ดก็หาเห็ด ยามหน่อไม้ก็หาหน่อไม้นะครับ ยามปลาก็หาปลา ยามบ่มีเวียก ยามแล้งบ่าวไก่ก็หาต่อนกให้พี่ให้น้องผมเบิ่งนะครับ นี่ครับ อีกสองดอก ติดแฝดกันเลยครับ บัวตุ่มบัวบานนะครับ สองดอกนี่ <laughs> นี่อีกดอกนึงครับ นี่น้อย จิ๋วๆ ครับพี่น้องผมเห็นบ่ กำลังจะเกิดนะครับ จิ๋วๆ นี่ เก็บออกก่อนครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ครับ ดอกจิ๋วก็เอาครับพี่น้อง หมู่คนมาเพิ่นก็เอาคือกันนะครับ แกงใส่กันก็แซ่บคือกัน ถ้าติดตามนำบ่าวไก่อีกเด้อครับพี่น้อง ว่าสิพ้ออีกจักดอก ว่าเฮาสิได้อีกบ่ สิได้พออยากพอกินกันบ่ ถ้าติดตามเบิ่งครับผม ครับผมพี่น้อง นี่มาเจออยู่นี่อีกครับ นี่ครับ ดอกนี่ แบบงามครับ พุ้นพี่น้องผมดอกหนึ่งแบบใหญ่ครับ ดอกนั้นแบบใหญ่ เดี๋ยวบ่าวไก่จะพาพี่น้องไปเอาสองดอกนี้ก่อนนะครับเนาะ สามดอกครับ บ่แม่นสองพี่น้องผม สาม ก็มานำกันหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ นั่น ยายไพเอิ้นแล้วครับ ยายไพก็เห็นอยู่ทางพุ้น เออ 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 เดี๋ยวไป หมู่คนก็หลายอยู่ครับ มานำกันหลายคนมื้อนี้ เป็น 10 พุ้นแล้วครับ ฮ้องอยู่นำป่านำดงนี่ ผู้ใดเห็นบ่าวไก่เพิ่นก็เอิ้นให้บ่าวไก่ไปถ่ายเบิ่งนะครับ อยากให้พี่ให้น้องผมนี่แหละครับ เบิ่งได้รับชมไปนำกัน ว่าวิธีการเก็บเห็ด วิธีการหาอยากหากินอีสานบ้านเฮานะครับ เป็นแนวใด เดี๋ยวบ่าวไก่จะพาพี่น้องไปเอาดอกนั้นแบบใหญ่เลยครับ ไปครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งเกือบเหยียบพี่น้องผม เกือบไปแล้วครับ เกือบไปแล้ว ยายไพเอิ้นบ่าวไก่ละ สงสัยยายไพสิพ้อหมู่ใหญ่ เดี๋ยวบ่าวไก่จะไปเบิ่งนำเพิ่นนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บอีกดอกหนึ่งก่อนครับผม ครับผม ครับ ที่เฮาแนมมาแต่ไกลๆนะครับ พี่น้องผม ได้พอแกงหม้อบักใหญ่แล้วเด้ครับพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งข้าวก่ำนะครับ เซียนหาเห็ดทางอื่นสิเอิ้นว่าหยังน้อ เป็นเอิ้นคือกันกับทางบ้านบ่าวไก่บ่ครับ นี่ครับ อีกสองดอกครับ อีกสองดอก เก็บก่อนครับ เก็บเอาก่อน หมู่คนก็หาอยู่นำหมู่นั่นหลายคนครับ ฮ้องแซวๆเต็มป่าอยู่ ยายไพก็ฮ้อง จักเราอยู่ตำแหน่งใด เราก็ไปไกลจากบ่าวไก่นะครับ เพิ่นเห็นบ่าวไก่ถ่าย เพิ่นเอิ้นหา หมู่คนก็เอิ้นหานะครับ อยากให้ไปถ่ายให้พี่ให้น้องผมเบิ่ง ถ้าติดตามกันอีกครับว่าเฮาสิได้หลายบ่ เฮาสิมีบ่มื้อนี้ ถ้าติดตามนำบ่าวไก่ครับผม นี่ครับผมพี่น้อง อุ้ย ดอกงามครับพี่น้องผม ดอกนี่แบบสวยงามเลย แบบใหญ่เลยครับ อุ้ย ดอกแบบงาม เอ้า ดอกแบบงามครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกแบบสวยงามเลยครับ ป้าด ที่โทว่าจะบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าหลังฝนมันต้องสดใสเสมอ บ่าวไก่ว่า มันจะมี เฮาเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ นั่น พู้น ยายไพเราอดบ่ได้ เราเก็บมาแล้วครับ เราก็ย่างมา ถ้าติดตามนำบ่าวไก่อีกครับผม ยังเกาะ
เห็ดขาวมันยังดอก มันไกลพอโล
กำลังเก็บอยู่แถวนี้ อยู่มีอยู่แถวนี้
เห็ดหยังล่ะ
เห็ดดำ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ
แม่งเงามันสิเห็นบ่แนวนี้
มีอยู่นี่ นี่ออกไปแถวนี้ มีอันนี้อยู่
ใส่เห็ดบ่าวไก่
นั่นนั่นนั่นพี่น้อง
ใส่เห็ด
ยายไพตาบ่ดีครับ
โอ้ย บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย แนวนี้มาสิเห็นดอกน้อยเขาก็ดอกพุ่นน่ะ
ยายไพตาบ่ดี
มาเด้อบ่าวดินมาเก็บอันเห็ดดำ
พูนครับพี่น้องดอกหนึ่ง พุ่นขี้ไก่พุ่นครับ เดี๋ยวประกวดสายตากับยายไพครับว่ายายไพสิเห็นเห็ดบ่ เราไปหาเห็ดแล้วก็งุ่มๆซ่าๆนะครับ พี่น้อง ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ พี่ พี่ พี่
เออ ตาไกลหายก็บอกปล่อยบาทนี่
พี่ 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 พี่
บ่าวบอย นี่ แห้งไกลตา ไป
นั่น ยายไพยังก็เห็นนะครับ ขนาดอยู่กลางเดินพี่น้องผม
นี่แหละพี่น้อง คนมาสิเห็นมาดำก็ดอก บ่าวดิน มาเก็บเห็ดอันนี้ คือเฮาไปเก็บนั่น บ่าวดิน ไก่พามาเก็บเห็ดอันนี้ บ่ได้อันนั้น
ก็มานำหมู่คนหลายอยู่ครับ
มา ฮ้องแซวแซว เขาเจ้าหลายอยู่นี่
นำก้นครับ เพิ่นก็หาเพิ่นก็ได้อยู่ ต่างคนต่างได้ แล้วแต่ไผตาดีเนาะครับ เห็ดไผเห็ดมัน เห็ดเพิ่นเห็ดโตเห็ดอยู่ป่านะครับ ผู้ใดตาดีก็เห็น คือยายไพแล้วล่ะครับ ได้เห็นแต่เห็ดสีขาวแล้วเล่า <laughs> ถ้าติดตามกันเบิ่งครับว่าสิพออยากพอกินบ่มื้อนี้ แต่ว่าบ่าวไก่ว่าก็ได้แกงใหญ่แล้วล่ะครับ แต่ว่าก็สิหาออกนี่ไปครับ ตามเมือไปเบิ่งว่าจะได้จักดอก ถ้าติดตามเบิ่งกันครับ ย่างไปย่างมาก็พ้ออยู่นี่ครับ ดอกหนึ่งน้อยๆ หนุ่มๆ ครับ
โอ้ย บ่เห็นดอกแนวนี้
ยังเป็นเห็ดน้อยๆ หนุ่มๆ อยู่
ยายไพบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย มันผู้น้อยพะโล้แน่ มีแต่บ่าวบอยน่ะเห็นแนวนี้กับบ่าวดิน
<laughs> ล้มลุกคลุกคลานนะครับเรา คอยไปหาอยากหากินนะครับ
แง่งเงาก็บ่เห็นดอกแนวนี้พี่น้องเอ้ย
อ่ะ ถ้าติดตามกันอีกครับ ครับผม ยายไพกำลังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่หั่นครับ ยายไพกำลังก้มเก็บ ไปเบิ่งนำลาวครับพี่น้องว่าลาวสิพ้อเห็ดอีหยัง
เห็ดดำโตมันหมดเนาะ
ฮะ
นี่บ่าวไก่ดอกนึง
พูน
นี่บ่าวไก่ นี่ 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 โอ้ย
เราเห็นอยู่นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องผม
เห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำ
แบบงามเลยครับ ดอกกำลังหนุ่มพอดี
เก็บเอาก่อน
ตัดขาออกก่อน
โอ้ย หมดมือสั่น
เลาะไปนี่แหละครับ ซ้ำได้ออกเมือ ถ้าติดตามกันเบิ่งอีกครับ ครับ ย่างมานี่พ้ออีกดอกหนึ่ง ยายไพบ่เห็นดอกครับพี่น้อง ยายไพเกือบย่างเหยียบ
ย่างเหยียบหลายอันค่ะ บ่จักดอกพี่น้อง
ย่างเหยียบแต่หลายอัน
มาเบิ่งงามงาม
มีแต่ดอกงามๆ ครับพี่น้อง
งามแท้พุ่นน่ะ นั่น เด้อพี่น้องเด้อ นี่ งามงาม ตัดขาออก ก็ให้เพิ่นเป็นเสื้อมา งามเด้อ
ไป หากันอีกต่อไปครับ
บ่เห็น
อีกบ่โดนก็ออกเมือแล้วล่ะครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่แบบใหญ่อีกครับพี่น้อง <laughs> ยายไพบ่เห็นหยังเลยครับพี่น้อง
โอ้ย มืดนะ
ออกสีนินเยอะๆ
ใช่
นั่นเด้ ขนาดเห็นปานนี้เนาะยังบ่เห็นเด้ครับพี่น้อง
ใช่
นั่นเด้ โอ้ย จิ้มซะเนาะ
โอ้ย
บ่เห็นครับยายไพ
บ่เห็นอีหลีพี่น้องเอ้ย
แต่ที่ตนศาสตร์ไปหาเห็ดยามใดก็ขย้อนบ่าวไก่บาไปนำเพิ่นยามใดบ่ได้จักเทื่อ ย้อนบ่เห็นเห็ดครับ
โอ้ย นี่ดอกงามๆ พี่น้องนี่
ดอกแบบอ้วนตุ๊บเลยครับ
สวยจังเลย แน่นอีกปุ๊กเลย
แบบอ้วนตุ๊บเลย
แกงแล้ว
พ่อแกงแล้วครับ พ่อแกงแล้ว ไป ติดตามกันดีครับ เห็ดหูหนูครับพี่น้อง เห็ดหูหนูตามธรรมชาตินะครับ เอาไปแกงใส่แกงจืดพี่น้อง นี่เห็ดหูหนูเพิ่นว่า คือว่าพี่น้องว่า <laughs> ธรรมชาตินะครับ เห็ดหูหนู คือได้ละเนาะครับเนาะ เอ้า ไม้ดีดหูหัก <laughs> เห็ดหูหนูเก็บไปก่อนพี่น้อง หายายไพเราอยากแกง เอ้า เห็ดอีหยังอีกซั่นนี่ นี่ เห็ดหยังแนวนี่ เบิ่งเก็บเอาก่อน สงสัยสิเป็นเห็ดเผิ้งเขามั้งดอกนี่ นี่ครับ เอานี่อีกดอกหนึงครับพี่น้องสงสัยเห็ดผึ่งเขาคักๆสีกลมกลืนกับใบไม้ขนาดครับพี่น้องซ้ำหนึ่งกับแนมบ่เห็นเลยแยกแยะบ่ออกครับคัน บ่ค่อยนั่งค่อยแง่งหากับบ่เห็นครับพี่น้อง ใบไม้เพิ่นก็หลายนะครับ เป็นป่าดิบนะครับป่าไฟบ่เคยไหม้จักเทื่อในดงนี่ครับ มืดตื้อเลยครับเข้ามาในดงนี่ ติดตามบ่าวไก่อีกครับว่ามื้อนี้เฮาสิ ได้หลายส่ำใดแต่ว่าพอแกงแล้วล่ะครับพี่น้องแต่ว่ามาลุ้นว่าสิได้หลายส่ำใดถ้าติดตามกันเบิ่งครับ ครับผมมาฮอดนี่มาพ้อเห็ดเผิงอีหยังครับพี่น้องนี่ แบบขาแบบใหญ่แบบยาวเลยครับเห็ดเผิงหยังน้อ พี่น้องอาจารย์เซียนหาเห็ดท่านใดหูบอกบ่าวไก่แหน่เด้อครับพี่น้องเห็ดเผิงอีหยังแนวนี่ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้บ่าวไก่ก็บ่เคยฮู้จัก บ่าวไก่ก็บ่แม่นเซียนหาเห็ดคักเนาะครับพี่น้อง หาก็หาแต่เห็ดกินเห็ดเคยอยากเคยกินเห็ดบ่เคยกินก็บ่เอานะครับพี่น้องบ่าวไก่
กินอย่าไปเอาพี่น้องแนวนี้ว่าติ
ดูนะ อันนี้บ่าวไก่บ่ได้แนะนำให้พี่น้องเอาเด้อบ่าวไก่ถามซื่อๆว่ามันเห็ดอีหยังบ่าวไก่บ่เอาครับเห็ดแนวนี้ บ่เคยกินนะครับถ้า อาจารย์ถ้าเซียนหาเห็ด ฮู้ก็แนะนำบ่าวไก่แหน่ครับว่าเป็นเห็ดอีหยัง ไปหาเอาแต่เห็ดแนวบ่าวไก่เคยกินนะครับเห็ดบ่เคยกินบ่าวไก่ก็บ่เอานะครับย่านพี่น้องคู่มือนี่อันตรายหลายบ่น้ำเห็ด ขนาดเห็ดเฮาเคยกินแท้ๆกินลงไปแล้วก็ยัง มีคนเจ็บคนเป็นคนเจ็บท้องคนป่วยอยู่เนาะครับเนาะ ก็ย้อนเห็ดเฮาสิบ่เคยกินดะเอามากินมันก็สิ แฮงสิเป็นตาย้านแล้วครับบ่าวไก่ว่า เอ้า จังได๋ก็ถ้าลุ้นไปนำบ่าวไก่อีกครับว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดหยังอีกบ่ ไปครับ ครับผมพี่น้องหลังจากที่เฮาเลาะมากันไกลเติบนะครับ เลาะมาโดนแล้วก็บ่ค่อยมีหรอกครับหมู่คนก็เก็บไปนำแน่ สรุปได้ครับมีตั้งแต่เห็ด เผิ่งข้าวกำครับเห็ดดำ ก็ได้หลายอยู่ครับพอแกงอยู่เก็บไปเก็บมาก็แกงบักใหญ่นะครับพี่น้องผม มีแต่ดอกงามๆนี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมในหลายเด้อครับที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมในหลาย ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนร่ำร่ำรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าบ่าวไก่สิพาไปทางใดจังถ้าติดตามมึงเด้อครับพี่น้อง ถ้าติดตามน้ำบ่าวไก่เด้อครับ ไปแล้วครับผม